อ้วนอ้วน ดีสาวดินแดงสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เข้ามาฝาก follow คนที่สองด้วย เดี๋ยวไปบุกบ้านได้เปล่าจะบ้าเหรอมาถูกเหรอ ถูกปะ
อยากเสียตัวยกมือ
ไปยกมือ อยากไปอยู่ด้วยสัก1 เดือนจะไม่ให้ทำอะไรเลยจะให้เราเป็นง่อยเหรอจะให้เราเป็นง่อยเหรอ
สายยอว่าจังไหนเนาะสายยอ
อะไรอ่ะจะมาซื้อน้ำแอปอะไรอ่ะจะมาซื้อน้ำแอปเปิ้ลปั่นเปลี่ยนใจ เป็นนมเย็นเลยคือเนี่ย ก็ได้ยอดจากเอิญเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเอิญจะช่วยโปรโมทพี่ตูน ตอนนี้คนติดตามพี่ตูนเท่าไหร่อ่ะ จะครบพันแล้วจะครบพันแล้วของพี่ตูนจะครบพันแล้ว อย่าลืมนะยอด follow ของเอิญถ้าครบ60,000เดี๋ยวเอิญจะใส่ชุดตามโปรเลย ถ้าครบ100,000ถ้าครบ100,000คนจะใส่ชุดพยาบาลจะเป็นนางพยาบาลแบบโดนฉีดยาไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ใจแล้ว มีความแรกนิดนึง
อยากเสียตัวยกมือขึ้นแน่
ได้ยินเสียงเพลงปะวะ รู้สึกว่าเพลงมันเบามาก เชี่ย จัดสิจัดอะไรจัดอะไร อายุ18ครับ
สายยอว่าจังไหนเนาะสายยอ
เข้ามาใหม่ฝากกด follow คนที่สองนะคะส่งแล้ว add ไม่ได้ด้วยเพื่อนเต็มเพื่อนเต็มส่งข้อความมาเดี๋ยว add กลับ น่ารักจังของค่ะเต้นไงอยู่กี่ปีแล้วอะไรคืออยู่กี่ปีแล้ว โดนปลดซิงอายุเท่าไหร่อ่ะโอ้โหถามนี้กูจะตอบมาแล้วนะ ไม่บอก ส่งซุปเปอร์คาร์มาให้ก่อนดิส่งซุปเปอร์คาร์ เราจะพายเรือกันนะคะทุกคน พายเรือค่ะ ทำไมไม่ตอบไลน์ หืใครอะ ไม่เล่นนะคะไม่เล่นนะคะ ส่งข้อความไปแล้วโอเคค่ะ น่ารักจังเลยอยากได้เป็นแฟนอยากได้เป็นแฟนก็จีบสิ <laughs> สภาพนี้แล้วแต่ แรดปะแรดปะ อยากเป็นแฟนครับ อายุ18ค่ะ ร่อนเก่งจังไม่ได้ร่อนนะคะ เราแบบ ขยับตัวนิดหน่อย หน้าเซ็กครับ18นม26ฝาก follow คนที่หนึ่งด้วย ฮัลโหลฮัลโหล เข้าใจป้าสองโลคนที่สองด้วย มีแฟนยังครับยังไม่มีค่ะโสดมาปีนึงแล้วแหละไม่มีใครเอาเราเลยอะ ไม่มีใครเอาเราเลยอะ อะไรอะผมเอาครับ ผมไม่อยากเอาซุปเปอร์คาร์ไปงั้นส่งมาสิส่งซุปเปอร์คาร์มาสิ รออยู่รอซุปเปอร์คาร์อยู่นะ แต่ผมเอานะ จะเอากูกันใหญ่เลยเว้ย พี่เอิร์ธบอกว่าถ้าเจอสายเหินในห้องอ่ะให้ mute ไปให้ไล่ออกจากห้องไป อย่าเหินกันให้มากนะทุกคนเดี๋ยวเราจะ mute ให้หมดเลยเนี่ยทั้งห้อง ห้องเราไม่มีแต่สายเหินวะเอารถตุ๊กตุ๊กไหมเอา เราชอบนั่งรถตุ๊กตุ๊กไง พี่ตูนขำพี่ตูนขำ ป้ายป้าย เหินดูอย่าเหินสิ เดี๋ยวเรา mute นะ เดี๋ยว เราสายโหด <laughs> เดี๋ยวแอดมิน